สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมต่อ ฮอนด้า สกลรถยนต์มือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับต่อก็อยู่กับรถยนต์ Honda City สีแดงคาเนเลี่ยนคันนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับ เริ่มจากข้อมูลตัวรถนะครับ รถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ Honda City นะครับ เป็นรถยนต์รุ่น หนึ่งจุด ห้า วี หรือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง แต่จดจดทะเบียนใช้งานจริงปี สองพันสิบสาม ครับ ถัดมาข้อมูลในส่วนของเจ้าของเดิมนะครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครนะครับ ก็ได้นำรถคันนี้เข้ามาตีเทิร์นเพื่อแลกออกรถใหม่เป็นรถยนต์ Honda บี อาร์ วี สีแดงออกไปใช้งาน รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ สภาพดีเลยทีเดียว ไม่มีปัญหาใดๆ ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มครับ ต่อมาครับ ข้อมูลในเรื่องของตัวราคานะครับ รถคันนี้จะมีราคาประเมินของธนาคารธนชาตินะครับ สูงถึง สามแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียว ส่วนคันนี้เราขอเสนอขายราคาสุดพิเศษ สามแสนสี่หมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีประวัติเครดิตดี สามารถออกรถในเงื่อนไขฟรีดาวน์กับค่างวดประมาณ หกพัน บาทได้เลยครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของการรีวิวตัวรถรอบคันกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมก็ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน ไม่มีอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือติดแก๊สใดๆนะครับ สภาพรถบ้านสวยๆนางฟ้าเลยคันนี้ อ่า ถัดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector เนาะ ก็จะมีในส่วนของไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวที่โคมไฟหน้า ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจังครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ก็หรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งต่อมาครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ระบบไฟก็ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอก ส่วนด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ต เดี๋ยวต่อไปครับ เรามาชมด้านข้างกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กลายแท้ของทางโรงงานนะครับถัดขึ้นมาครับ ตัวเรือนกระจกนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มือเปิดด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมครับผม แล้วก็มีการติดตั้งในส่วนของตัวถ้วยกันรอยที่มือเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถัดขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ครับ ติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ เรามาดูฝาถังน้ำมันกันบ้าง ตัวนี้นะครับ ก็จะระบุชัดเจนเป็นรถยนต์เครื่องยนต์เบนซิน สามารถรองรับสูงสุดถึง อี ยี่สิบ นั่นแปลว่าเติมเบนซิน เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี สิบ อี ยี่สิบ ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวเดียวก็คือ อี แปดห้า นะครับ ถัดมาครับด้านหลังด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ครับผมมีคิ้วฝากระโปรงหลังอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะครับรถคันนี้โดยรวมนะครับก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตสี่ชิ้นแล้วก็มีสปอยเลอร์ อ่าต่อมาครับเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สีสันสวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีร่องรอย ครับต่อมานะครับเราก็จะมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าด้านในนะครับสีก็เป็นสีเดิมๆเลยร่องรอยถอดน็อตก็ไม่มีนะครับ ถัดมาเรามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือขนาดความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองซึ่งจะมีอัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปภายในครับก็เดี๋ยวกล้องซูมตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมดูล เอ บี เอส นะครับนั่นแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับก็จะได้ในส่วนของความปลอดภัยเรื่องของระบบเบรกไปด้วยเลย ต่อมาห้องโดยสารด้านในกันบ้างครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ แผงประตูนะครับก็จะเป็นสีเบจและก็มีการหุ้มหนังนะครับในส่วนของพนักเท้าแขนที่แผงประตูมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสวิตช์ควบคุมส่วนมือเปิดด้านในก็เป็นแบบโครเมียมครับ ถัดเข้ามาครับเรามาชมคอนโซลหน้าตรงกลางกันบ้าง อ่าเริ่มจากคอนโซลหน้าของคนขับนะครับพวงมาลัยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงที่วงพวงมาลัยนะครับ รถคันนี้ก็จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับก็จะมีถุงลมที่วงพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้าฝั่งทางซ้ายครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูมาตรวัดกันครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์ก็จะอยู่แค่ หนึ่งแสนกับ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าวิ่งน้อยมากเลยทีเดียว อ่า ต่อมาคอนโซลหน้าตรงกลางครับอันนี้ก็จะเป็นช่องปรับอากาศนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุเครื่องเสียงครับผม ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี อ่า ปึ๊บ ถัดลงมาอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับเป็นแบบ manual คอนโซลกลางอ่าก็จะเป็นครับแป้นคันเกียร์ เป็นเบรกมือครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้าง ภายในของรถคันนี้นะครับก็จะมีการทำในส่วนของ เบาะหนังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีทั้งแผงประตูอ่าแล้วก็เป็นเบาะหนังภายในจะเป็นสีเบจเลยเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยสวยงามสะอาดมากๆครับ ต่อไปครับห้องสัมภาระท้ายนะครับฝากระโปรงหลังด้านในอ่าร่องรอยถอดน็อตไม่มีนะครับ ภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางครับมีกระบะถาดรองท้ายมาด้วย อ่าส่วนด้านล่างนะครับก็อุปกรณ์ครบครับไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่ชุดอุปกรณ์ถอดล้อและก็แม่แรง อ่า ครับผม สรุปข้อมูลของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ Honda City เป็นรถยนต์รุ่น หนึ่งจุดห้า วี หรือรุ่นรองท็อปนะครับ เป็นรถผลิตปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนใช้งานจริงปี สองพันสิบสาม ราคาจำหน่าย อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ออกรถเงื่อนไขฟรีดาวน์กับค่างวดอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ขอแจ้งรายละเอียดเรื่องของการรับประกัน รถคันนี้นะครับ เรารับประกันหลังการขายอยู่ที่ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ถ้าท่านใดสนใจออกคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ